เออคือเดินวนทำไมวะเนี่ย รู้สึกเห็นโคแวบๆนะฮะ ผมจะโดนวิสามัญฆาตกรรมไหมเนี่ย
Mission failed. We'll get them next time.
พวกนี้ยังไร้กาจอยู่
You give me sixteen.
โอเค สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนั่นเองนะครับ Boss Gamer นะครับ อ่า ก่อนดูคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมก่อนนะครับ ที่สำคัญคืออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะ เพราะมันมาไม่บ่อย <laughs> นั่นเอง โอเค ผมมาเล่นปีศาจแมงมุมนะครับ skin นี้เพิ่งสุ่มได้สดๆร้อนๆนะฮะ ดู skin ดี กิ้งดุกดิกดุกดิกน่ารักนะฮะ <laughs> กระดูกลั่นเลยนะแก โอเคครับ ลูกรัก <laughs> โอเคครับ ผมกดเลยละกัน คือผมไม่ค่อยได้เล่นแมงมุมเลยนะครับ บอกเลยว่ากลากมากแมงมุม แล้วแบบได้แมงมุมอ่ะ ไม่ได้ตัวใหม่ อยากได้ตัวใหม่โคตรเลย สีสันสวยงามนะตัวใหม่ โอเคครับ ฮันผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนะฮะ กลับมาเล่นก็เล่นแต่เซอร์นะครับ ก็จะเอ๋อแดกมากๆ ถึงมากที่สุดนะครับ ต้องขออภัยด้วย <laughs> โอเค เข้ามาในเกมกันแล้วนะครับ โอ้โห อีด่านเวนี่อีกแล้ว ผมยังไม่รู้แมปอยู่ ไม่นะ ไม่นะจ๊ะ จะไปติดตรงนั้นทำไมล่ะ เออ ไม่รู้ทาง สวยแล้ว สวยมากๆเลยครับตอนนี้ ชึบโอเค ไม่มีใครอยู่เลยฮะ ชึบ เจอแล้วฮะ น้ำหวม น้องน้ำหวม <laughs> อันนี้นี่ใครกันวะ ว้าว แม่หม้อ แม่หม้อนะฮะ แม่หม้อ โอเคครับ วับ ชี้วับไปทางนี้ละ เอ๊ะ อะไรวะ โอเค เอ๊ะ โอ้ย ไม่ ปิง โอ้ ผมโคตรเกลียดอะเวลาอัดคลิปแล้วปิง มันชอบเด้งอะ เอ้า ทางตัน What ไม่นะ มันเริ่มจะเกิดอาการหัวร้อน เออ อะไรไม่ได้สั่งตีโว้ย มันกดผิด โอเคครับ ชีอยู่ตรงนี้นะ โอ้ย เฮ้ย มันเหนื่อยใจ มันเหนื่อยใจเหลือเกิน โอเคครับ มีคนอยู่ตรงนู้นนะ น่าจะใกล้เสร็จแล้วด้วยนะครับ เอ๊ะ ไอ้แผ่นไม้นี่มัน ก็ยาวไปนะบางที <laughs> เอา เออ เอาเข้าไป โค <laughs> อีโคเวน ไม่รู้ ไม่รู้อะไรอยู่ตรงไหนแล้วตอนนี้ นี่ใครกัน น้องกระดูกน้อย แกต้องตาย บอกเลยว่าแกต้องตายดีแน่ เรียบร้อยครับ เป็นเสี้ยนหนาม มันเป็นเสี้ยนหนาม อยู่ตรงนี้สินะ ฉันเห็นแกแล้ว แกจะไม่รอดบอกเลย โอเคครับ ปึ๊บ ไปแล้วฮะ วิ่งไปไหนจะซาร่า รอพี่ก่อนนะจ๊ะ ไปไหนแล้ว ไม่ <laughs> เกือบ รู้สึกเห็นโคหรือเปล่า รู้สึกเห็นโคแวบๆนะฮะ ผมจะโดนวิสามัญฆาตกรรมไหมเนี่ย
Mission failed. We'll get them next time.
พวกนี้ยังไร้กาจอยู่ โอเคครับ ถ่วงเวลาได้อยู่ ปึ๊บ เรียบร้อยฮะ โคจ๋า เธอก็ต้องตายนะ เรียบร้อยครับ ผมเอาโคไปวางก่อน โอ้ เข้าไปแล้วอะ ไม่ ไม่ อีแมงมุม ตัวใหญ่จัง โอเคครับ มันอยู่ตรงไหนวะ ไม่นะน้องโค น้องโคอย่าพึ่ง โอเคผมทำลายอีรูนี้ก่อนเนาะ อยู่ตรงไหนวะ เอ้ย คือเล่นยากเพราะปิงนี่แหละ เออคือเดินวนทำไมวะเนี่ย <laughs> เดินจะเดินวนทำไมวะเนี่ย <laughs> งงตัวเอง โอเคครับ อยู่ตรงนี้
Hello, motherfucker.
เฮียเอาอีกแล้ว ปิงหาอะไรก็ไม่รู้ โอเคครับ น้องน่าจะเข้ามาในห้องนี้ละ โอ้ยผมเบื่อการอัดคลิปนี่แหละ ช่วงนี้แบบหนักมากนะฮะ อัดคลิปแล้วปิง เอ๊ะ ไปไหนแล้ว เดี๋ยวนะ หนู อ๋อ นึกว่าหายไปในชักโครก <laughs> โอ้ยโคตรเดืออะ เรียบร้อย เรียบร้อยฮะ น่าจะตาย ผมจะฆ่ามัน จะฆ่าทุกคน ทุกคนต้องตายนะ ปิงอ่ะ ชอบเด้งอยู่เรื่อยเลยอ่ะ เนี่ย นะ เรียบร้อยฮะ ไอ้ติดอะไรดีวะเนี่ย เรียบร้อยฮะ ไม่น่ารอดแล้วแหละ จังหวะนี้ ตายไปซะอีพวกเวรยิ่งไม่รู้แมปอยู่ เรียบร้อยฮะ กว่าจะตายได้อีพวกนี้ เฮ้ย เหนื่อย ลำบาก <laughs> คนที่ไม่รู้จักแมป เอ้า เมื่อกี้นี้ยังเห็นอยู่นี่อยู่เลย โอเคครับ สรุปเครื่องนี้ไม่มีนะฮะ อ๋อ อยู่เครื่องนี้กันนะครับ อย่าเล่นลิ้นนะฮะ เราก็เล่นเป็นนะ บอกเลย <laughs> จุบ เอ้า เข้าไม่ได้นั่นน่ะ เข้าไม่ได้ มันเป็นทางตันจ้า แม่หมอ เอ้ย หรือแม่หมาดี จุบ ไม่รอดครับ ก็บอกว่าไม่รอดไง นานๆเล่นแมงมุมนี่มันก็เจอสุดๆแล้วนะฮะตอนนี้ โอเค น่าจะใกล้เสร็จแล้วนะครับ ห้องนั้น ไม่ทางตัน มันเข้าไปทางไหนวะ อ่ะ ลงนี่ก็ได้ <laughs> ไม่รู้จักทาง เอาเข้าไป เรียบร้อย เอ้า รอดเลย โอเคครับ จะเล่นแบบนี้ก็เล่นฮะ รังแกคนไม่รู้จักทางได้ยังไงกัน โว้ว โว้ว นั่นสินะ แกอยู่ตรงนู้นสินะ พวกนี้มันเลว มันต้องโดนองค์แม่ทำร้าย โอเคครับ ต้องรีบไปแล้วฮะ ไม่ มันต้องไม่เสมอนะ มันต้องชนะ เฮ้ย ไปเร็วๆดิวะอีแมงมุม อย่าติด มันไกลจัง โอเคครับ น่าจะอยู่นี่ไหม อ้าว ซวยละ มันไม่อยู่นี่นะฮะ เฮ้ย ไม่นะ ไม่นะ วิ่งเร็ว วิ่ง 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 วิ่งดิเอ เอแมงมุม ประตูเปิดแล้วเหรอ ประตูเปิดแล้วเหรอ โอ้โห กว้างสักขนาดนั้นนะจ๊ะ นี่ โปรแกรมมันเร็ว ทำลายเจ๊แมงมุม โอเคครับ บังอาจทำร้ายเจ๊แมงมุมผู้น่ารัก <laughs> โอเคเดือมากครับสำหรับการเล่นแมงมุมนะฮะ นานๆทีนะฮะแมงมุม โคตรเกลียดความตัวใหญ่แล้วก็ปิงนี่แหละสุดยอดนะฮะ <laughs> ด่านนี้ด้วยนะครับ โอเคครับถ้าชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ